วันนี้ครับมีรถเข้านะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ รถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะครับผม ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ พร้อมใช้ครับผม สนใจนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด เก้า นะครับ กันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับผม ตัวด้านหน้าครับ สภาพโดยรวมถือว่าโอเคครับผม ยางหลังใช้ได้ครับ แห้งสมบูรณ์ครับผม สนใจทักมาได้นะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด เก้า นะครับ กันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ